สวัสดีครับ วันนี้มาประกาศตัวหรือเปิดตัวในห้องครัวนะฮะ เพื่อให้ท่านได้เข้าใจและมั่นใจได้ว่า เป็นการกระทำโดยตัวของท่านที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชนนั่นเองต้องกระทำทำแล้ว ได้กินอิ่มแน่นอน หรือเรียกว่าใช้บัตรประชาชนที่มีอำนาจอธิปไตยนั้นทำการเมืองระดับโลกที่กินได้ อิ่มได้ มั่งคั่ง ยาวนาน และท่านเลื่อนฐานะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่กินได้นั่นเอง มักจะมีคำพูดที่พูดเสียดสีกันว่าประชาธิปไตยกินได้ไหม เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะไม่สนใจประชาประชาธิปไตยที่มันกินไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าประชาธิปไตยที่กินได้มีจริง แล้วมีจริงแบบที่ท่านมั่งคั่งสูง เพราะฉะนั้นการเปิดตัวในครัวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วเป็นฉากหลังที่เหมาะสมนะครับ โดยปกติแล้วการเปิดตัวในช่วงนี้บรรยากาศจะต้องเลือกตั้งนั้นพรรคต่างๆก็จะต้องจัดหรูหราสวยงาม แต่ประชาชนเลือกไปแล้ว ชีวิตประชาชนไม่ได้หรูหราสวยงามเลยครับ ก็อยู่อย่างอดอดอยากมีสภาพเป็นประชาชนเหมือนประเทศด้อยพัฒนานั่นเองนะครับ แล้วก็มีหนี้ครัวเรือนกันเยอะ เราเป็นอย่างนี้กันมานาน มันถึงเวลาที่ต้องเลือกทางเดินใหม่แล้ว ต้องมั่นใจแล้วว่าเป็นห้องครัวที่ไม่อดมีกินตลอด และมีความมั่งคั่งอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นผมจะมาแนะนำระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ เป็นประมุขฝ่ายปกครองไปตลอดกาลนะครับ เป็นระบบระบอบใหม่ เป็นระบอบเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าเมื่อมันอัปเดตพัฒนาแล้ว ชื่อก็เป็นชื่อใหม่ เราจะพัฒนาจากประชาธิปไตยที่โลกเขามีกันอยู่ เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองที่ประชาชนปกครองตนเอง ก็ทำให้ท่านเป็นพ่อครัวเลย อยู่ในครัวนะมีกินตลอดไม่ต้องกลัวนะภาพอาจจะดูตลกหรือล้อเลียนอาจจะคิดในมุมนั้นก็ได้ แต่ไม่มาเสียดสีนะคือว่าที่นี่ทำจริงเป็นจริง จึงไม่ใช่การเสียดสี และไม่ใช่การล้อเลียนเสียทีเดียว แต่เป็นการออกคำสั่ง เกิดเป็นสิ่งใหม่ นวัตกรรมใหม่ ท่านจะได้นวัตกรรมการปกครองใหม่ที่เป็นระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง เป็นประชาธิปไตยและเต็มใบด้วยนะฮะ และชั้นสูงอีก ซึ่งเทียบกับปัจจุบันแล้วท่านได้ประชาธิปไตยแค่ครึ่งใบ เป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ แถมไปดูเนื้อในเป็นประชาธิปไตยปลอมอีกต่างหาก ไม่ใช่ประชาธิปไตยแท้จริงเลย ดังนั้นจึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาถึง เก้าสิบ ปี เพราะประเทศไทยไม่ได้ใช้หลักวิชาที่ถูกในการสร้างชาติให้เป็นชาติประชาธิปไตย พูดง่ายๆเขาทำกันไม่เป็น เขาไม่รู้หลัก แล้วเขาไม่รู้หลักวิชาที่ถูกด้วย ก็เอาตามใจที่อยากจะปกครองบ้านเมือง ก็ตราออกมาเป็นกฎหมายเป็นรัฐธรรมนูญ ให้เราก็ประชาชนก็บ้าจี้ไปทำตาม ทั้งๆที่มันผิด ประชาชนทำไปก็ด้วยความที่ไม่รู้นั่นเอง ไม่รู้ว่ามันผิด ก็เลยต้องเล่นไปตามเกมเขานะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนแปลงทิ้งของเก่าหมดเลย เคลียร์พื้นที่ใหม่หมด วางสิ่งใหม่ที่ถูกต้องกันสักที วางรากวางฐานใหม่ที่ถูกต้องถูกหลักถูกเกณฑ์ จึงจะเป็นประเทศไทยที่สง่างามและเป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง วันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องชำระล้างประเทศไทยถูกปลอม ด้วยการประกาศยกเลิก ไม่ใช้ ไม่ต้องไปต่อสู้ทำลายอะไรกัน เพียงแต่ประกาศยกเลิก ซึ่งเป็นการกระทำที่สวยงาม ถือเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยอย่างมีศิลปะ ไม่ใช่ใช้อำนาจอธิปไตยด้วยการไปปะทะต่อสู้เหมือนอย่างที่ม็อบทั้งหลายเชิญชวนไปต่อสู้กันที่นี่ไม่มีการต่อสู้กันนะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นไทยเงียบ ไม่เคยไปร่วมชุมนุมสมศีรษะกับกลุ่มใดสีใดทั้งสิ้น เป็นไทยเงียบนะครับ เหตุที่ไม่ไปก็เพราะว่ามีหลักวิชาที่ถูก ที่ดูก็รู้ว่าแกนนำต่างๆไม่สามารถจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้ ประเทศไทยก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม ถึงไปร่วมกับเขาก็เป็นเหนื่อยเปล่าๆ เสียเวลาเปล่า เสียกำลังจิตกำลังใจ เผลอๆถูกกระสุนจริงหรือกระสุนยางก็ไม่รู้ แล้วก็อาจจะเจอข้อหาอีกตามมา อย่างที่เจอกันทั่วหน้ากันทั้งหลายนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นที่นี่จึงไม่ไปจึงเป็นไทยเงียบ ไม่ใช่ขี้ขลาดนะครับ โดยส่วนตัวผมเป็นชอบกีฬากลางแจ้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไปไปไปแน่นอนสนุกแน่ แต่บังเอิญได้รู้หลักวิชาที่ถูก ก็เลยรู้ว่าอ๋อทั้งหมดทั้งมวลที่ทำกันเนี่ยไม่ถูกหลักถูกเกณฑ์เลยนะหลักวิชาที่ถูกเนี่ยเวลาไปอธิบายเนี่ยก็เข้าใจกันยากอีกต่างหาก แต่เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยจะรู้เลยจะเห็นอนาคตข้างหน้าว่าเป็นอย่างไรนะครับ อย่างรัฐบาลตู่นี้มาก็เห็นแล้ว แค่ประกาศคำว่าปฏิรูปแค่นั้นรู้แล้วผิดหลักแล้ว เพราะประเทศใช้คำว่าปฏิรูปไม่ได้เขาไม่ใช้กับประเทศนะ ใช้กับองค์กรนะ ประเทศต้องใช้ว่าปฏิวัติอย่างเดียว ประเทศจึงจะมีพัฒนาการ นะประเทศจึงจะพัฒนาไง ประเทศต้องพัฒนา เขาใช้ปฏิวัติทั้งนั้นแหละเขาทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่ เกิดของใหม่มีของใหม่ เขาไม่เอาของเก่าหรอก ของใหม่เลยเขาปฏิวัติเลย มันจึงมี disruption อยู่เรื่อยๆไงมันจึงเจริญงอกงาม ของเก่านี่ มันใช้แค่ ชั่วครั้งชั่วคราว นะ แต่มันไม่เกิด ต้องใช้ปฏิวัติเลยนะครับ จึงจะเกิดสิ่งใหม่นวัตกรรมใหม่จึงเป็นการหลุดพ้นจากยุคหนึ่งไปสู่ยุคหนึ่ง เพราะในงานผมก็จะเป็นงานมาประกาศเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนั่นเอง ตัวงานนี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นงานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย แล้วก็เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ นะครับ เปลี่ยน แบบยิ่งใหญ่อลังการเลยเช่นที่เรียกว่าประชาชนนี้ ที่มีบัตรประชาชนต้องคิดทบทวนกันใหม่ละ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ จำเป็น และยิ่งใหญ่ และมั่งคั่งสูง เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่พูดกันทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่พูดไม่ได้ ท่านที่มีบัตรประชาชนต้องรับรู้ด้วย ต้องรับรู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่บังคับแต่ว่า บัตรประชาชนบังคับท่านเอง ทุกคนมีบัตรประชาชน เป็นบัตรประชาชนที่ถืออำนาจอำนาจสามดุลของประเทศอำนาจสูงสุดของประเทศเลยอยู่ที่บัตรประชาชนนั่นเอง แต่เขาไม่ให้ท่านใช้โดยตรง ต้องไปผ่านตัวแทนสสพรรคการเมือง แต่ที่นี่ท่านจะใช้โดย โดย เรียกว่า เกือบโดยตรงอ่ะเกือบโดยตรง แต่ไปผ่านระบบสี่ฐานอำนาจเท่านั้นเองแต่ในระบบสี่ฐานอำนาจ ฐานที่หนึ่งเป็นฐานของมือถือท่านบริหารประเทศโดยผ่านมือถือได้เลย เป็นแบบนี้นะ บริหารสั่งกำหนดภายในตำบลตัวเองได้ สั่งกำหนดบริหารภายในจังหวัดด้วยตัวของท่านเอง สั่งกำหนดบริหารภายในประเทศ ทั้งประเทศด้วยตัวของท่านเองและนโยบายต่างประเทศ สี่ระดับเนี่ยท่านใช้มือถือกดบริหารประเทศเอง นี่คือเรื่องใหม่ และมันเกิดขึ้น ได้ เพราะมันถึงยุคมาแล้วเป็นนวัตกรรมที่พร้อมเกิด มันพร้อมแล้วอ่ะเพียงแต่ว่าเรายังไม่สั่งให้มันเกิดคือเทคโนโลยีมันพร้อมแล้ว แต่เรายังไม่สั่งเอาไงเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเจ้าของบัตรประชาชนทั้งหลายจะต้อง คิดทบทวนใหม่ว่าเออเรามีบัตรประชาชนแล้วเรา ก็ไม่ต้องไปเลือกสสเลือกพรรคการเมือง ไม่ต้องมีคณะรัฐบาลแล้วประชาชนกดมือถือบริหารในตำบลตัวเองได้เลย เป็นเช่นนี้ นะ จังหวัดด้วย ประเทศด้วยนโยบายต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นที่นี่ ก้าวล้ำไปกว่า คำว่าก้าวไกล ก้าวไกล คุณไกลแค่ไหน ที่นี่ไกลกว่าเพราะมันเป็นแบบก้าวล้ำไงมันล้ำความไกล ท่านไกลไปสิบกิโลไอ้นี่ล้ำไปสิบกิโลเป็นยี่สิบกิโลเงี้ย นะเป็นสองเท่าเลยเพราะฉะนั้น ประชาชนไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาสสพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้ว ไม่จำเป็น เพราะในประเทศไทยไม่มีใคร ไปก้าวล้ำมีแต่ก้าวไปก้าวไกล แต่ไม่ก้าวล้ำไปได้แค่ไกล จะไกลแค่ไหนก็มีสิ่งที่ล้ำหน้ากว่าไกล เพราะฉะนั้น ประชาชนต้องเลือก ก้าวล้ำ อันเป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่ไม่ได้ใช้ระบบระบอบเดิม มันเป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองเลย มันจึงก้าวล้ำไงไม่ใช่ก้าวไกลไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องไปอาศัยก้าวไกล ใช้ก้าวล้ำก็คือตัวท่านเองเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิต ถ้าท่านยังไปเลือกแบบก้าวไกล ท่านมันเลือกทุกๆสี่ปีพอเลือกตั้งมันจะมีทุกๆสี่ปีท่านจะเลือกทุกๆสี่ปีอยู่ล่ำไป แล้วประเทศไทยมันอยู่กันไม่ครบเทอมหรอกครับ อาจจะสองปีสามปีอ่ะเลือกตั้งใหม่ละ เพราะเลือกไปแล้วเขาก็ไปเล่นเกมการเมือง เหมือนเดิมเล่นกันเละเทะเหมือนเดิม มันต้องใช้คำว่า เลิกหลงทางเลิกเดินในเส้นทางเก่าๆกันได้แล้ว เลิกเป็นคนโง่แต่ขยันเดินใน เส้นทางเก่าๆอ่ะ มันต้องเลิกเป็นคนโง่แต่ขยันเขียนรัฐธรรมนูญขยันเลือกตั้งนะขยันในวัฒนธรรมเก่านี้ไม่ต้องแล้วมันจำเป็นต้องทิ้งยุคทิ้งสมัยเลย ดังนั้นงานผมจะเป็นงานทิ้งยุคทิ้งสมัย เราจึงจะพบประเทศไทยตัวจริง และประเทศไทยตัวจริงนั่นแหละครับจะให้ท่านกินกินอิ่มหมีพีมันเลย เหมือนกับอยู่ในห้องครัวท่านยังไง อิ่มหมีพีมันแน่ ถ้าท่านเลือกระบบระบอบใหม่ที่ผมแบบนี้ นะเพราะฉะนั้น ในช่วงที่มีบรรยากาศเลือกตั้งนี้ก็เชิญชาวไทยทั้งหลาย จงใช้บัตรประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุดและถูกต้องที่สุด นะครับในช่วง ตั้งแต่ปีใหม่สากลจนกระทั่งปีใหม่ไทยเนี่ยก็จะเป็นช่วงเขา พรรคการเมืองต่างๆโหมโฆษณาโหมโรงกันใหญ่ นะครับประชาชนก็จะได้ฟังข้อมูลเยอะแยะมากมาย แต่พรรคการเมืองเหล่านั้น ยังอยู่ในโลกเก่ายุคเก่าระบบระบบเก่าแล้วมันทำให้ประเทศวนอยู่ในวงจรอุบาทเก่าเหมือนเดิม ไม่สามารถจะออกได้ เพราะฉะนั้นประชาชนชาวไทยจะต้องเลือกเส้นทางใหม่แล้วเพราะท่านมีอำนาจสูงสุดในประเทศไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ ท่านจะไปรอรัฐบาลเกิดปัญญาและคิดได้แล้วจึงเออเปลี่ยนแปลงนะไม่มีทางชาติหน้า อย่างแน่นอนเห็นภาพนะเข้าใจนะอันนี้อันนี้เข้าใจตรงกันนะ คือจะไปรอให้รัฐบาลมาทำให้เนี่ยไม่มีทาง เพราะประชาชนจะปกครองตัวเองรัฐบาลไหนก็ไม่ชอบ เพราะเขาอยากปกครองท่านเข้าใจยัง เขาก็มาหลอกล่อให้ท่านติดใจในนโยบายต่างๆซึ่งไม่มีความจำเป็นที่ท่านไปอาศัยพวกเขาเลย ประชาชนเนี่ย ก็ทำนโยบายได้ดีกว่าพรรคการเมืองอีก นะครับดีกว่าพรรคการเมืองอีกคนเก่งคนดียังมีเยอะเขาจะได้ออกมา โชว์ตัวมาแสดงศักยภาพเขาบ้างเนี่ยดีกว่าพรรคการเมืองทั้งหลายที่พูดกันอยู่ทุกวันนี้ นั่นเป็นเพราะตัวระบบระบอบและกลไกแบบใหม่ไงเพราะฉะนั้นการเลือกครั้งนี้แทนที่ท่านจะไปเลือก พรรคการเมืองสส เครื่องมือก็คือ กลไกเก่าๆเดิมๆท่านเลือกไปก็พาประเทศไปวนอยู่ในวงจรอุบาทเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นประชาชนต้องเปลี่ยน เป็นผู้กำหนดเองเพราะท่านมีอำนาจสูงสุด ท่านกำหนดเปลี่ยนเส้นทางด้วยการ เลือกตัวท่านเอง เพื่อไปพบประเทศไทยตัวจริง นะอย่าเลือกพบประเทศไทยตัวปลอม ถ้าท่านยังเลือกตั้งอยู่ไปเลือกตามพรรคเมืองต่างนั่นคือการเลือกประเทศไทยตัวปลอมซึ่งปลอมมาถึงเก้าสิบปี ท่านก็เห็นแล้วผลที่ท่านได้ นะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเลือกของเก่าอีกแล้ว จำเป็นที่ต้องเลือกสิ่งใหม่ของใหม่ มันจึงจะเป็นการพัฒนา วิวัฒนาการ มันเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการ นะฮะเพราะประชาชนจะได้มีความมั่งคั่งสูงกว่าเดิมเพราะมันพัฒนาวิวัฒนาการนะฮะ จากที่อยู่อดยาก็กลายเป็นอยู่อย่างมั่งคั่งเลย ในระบบระบบใหม่ที่ผมออกแบบให้ เพราะประชาชนจะมีทุนสำรองบุคคลคนละสี่ล้านถึงสิบหกล้าน โดยในระบบบอกเก่าไม่มีให้ หรือพรรคการเมืองไหนใดๆก็ไม่มีให้นโยบายนี้เพราะเขาต้องการมาปกครองประชาชนแล้วเขาต้องการที่จะกินงบประมาณ ของประเทศที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีเงินจะมาแบ่งให้ประชาชนคนละ สี่ล้านถึงสิบหกล้านนะ ซึ่งต่างกับที่ผมออกแบบไว้ให้ ประชาชนจะมีทุนสำรองนะคนละสี่ล้านสิบหกล้าน ทุนสำรองนี่ไม่ใช่เงินแจกฟรีไม่ใช่เงินสดมาแจกให้ใส่ถุงแล้วเอามานับเปลี่ยนอ่านรายชื่อแล้วก็มารับทีละถุงทีละถุง ไม่ใช่แบบที่ท่านเข้าใจอย่างนั้นนะครับการที่ท่านได้ทุน คนละนะฮะสี่ล้านถึงสิบหกล้านแล้วตอนนี้สี่ล้านอัพขึ้นมาเป็นหกล้านแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นทุนคนละหกล้านถึงสิบหกล้าน แค่หกล้านท่านก็เห็นภาพแล้วว่าเงินมันเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่ที่มันสี่เท่าเป็นสิบหกล้านเนี่ย สี่สี่สิบหกใช่ไหมฮะ สิบหกล้าน ใช่หรือเปล่า สี่สองก็แปดแปดสองสิบหกใช่ ประชาชนมีทุนสำรองมากมายอย่างนี้ท่านก็ถามในใจว่า ผมไปเอาเงินมาจากไหน ไปกู้ไป รีดภาษีหรือไปอะไรพิมพ์ขึ้นมาแบงค์แบงค์ขึ้นมา ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่อย่างที่ท่านคิด ท่านต้องเข้ามาเรียนรู้ฮะท่านจึงจะพบ ว่าวิธีทำทำอย่างไรเพราะมันเป็นทางเทคนิค ทางเทคนิคที่ท่านต้องทำด้วย เพราะท่านมีบัตรประชาชนอยู่แล้ว แล้วตนเป็นที่พึ่งตนก็คือเราต้องทำด้วยตัวเอง อย่าไปรอรัฐบาลจัดให้ไม่มีรัฐบาลไหนเขามาทำให้ เพราะรัฐบาลนั้นต้องฆ่าตัวตายไง เพื่อให้ประชาชนมาปกครองตัวเอง ไม่มีหรอกครับรัฐบาลไหนที่จะให้ท่านปกครองตัวเอง มีแต่เขาจะหลอกล่อท่านเพื่อปกครองท่าน แล้วท่านก็คอยอยู่ไปใต้เขาเป็นทาสรับใช้พรรคการเมืองต่อไป แบบนี้ ภาพนี้มันแจ่มแจ้งชัดเจนอยู่แล้วในตัวเพราะฉะนั้นประชาชนชาวไทยที่มีบัตรประชาชนต้องคิดทบทวนกันใหม่แล้วว่า เฮ้ย เราไม่จำเป็นต้องเลือกแบบเก่าๆเราก็เลือกมาแล้วทำมาแล้วนะไม่ใช่ไม่เคยเราทำมาแล้วหรือเด็กรุ่นใหม่ก็จะบอกว่าไม่เอาแล้วนะไอการปกครองของพ่อแม่ ที่เป็นแบบการเลือก ตั้งเลือกตัวแทนไม่เอาละ ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ต้องการระบบระบบใหม่ที่สามารถปกครองตัวเองได้เลย มีทุนสำรองอีกต่างหากอย่างนี้เด็กต้องการ นะมีทุนสำรองครับอันเนี้ยเพราะฉะนั้น ใครที่มีบัตรประชาชนตอนนี้ต้องพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วต้องเช็คสอบถามกันแล้ว เฮ้ยคุณ ได้ดูคลิปของแอดธรรมาธิปไตยหรือยัง ดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยหรือยัง ดูแล้วต้องดูยาว ดูแล้วต้องเข้าใจเป็นโสดาบันธิปไตย จึงจะหลุดพ้น พาประเทศออกจากวงจรอุบาทก่อน แล้ว ต่อไปก็เป็นลำดับการสร้างชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่ทุกคนต้องทำ นะ มันจะอะไรการยิ่งใหญ่อะไรก็เข้าไปดูในคลิปต่างๆท่านจะเห็นจะพบจะเจอ แต่ตอนนี้มาแนะนำในช่วงเปิดตัวแนะนำว่า ท่านที่มีบัตรประชาชนท่านต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินของประเทศแล้ว เพราะท่านมีอำนาจสูงสุดผู้สั่งเปลี่ยนได้ รัฐบาลไม่สั่งเปลี่ยนฮะรัฐบาลจะอยู่ในโลกเก่าอยู่เหมือนเดิมจัดเลือกตั้งกัน ซึ่งเรากำลังดีใจที่จะมีแต่มันก็พาเรา อยู่ในวงจรเก่า อยู่ในโลกเก่า นะถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะ ประดังเข้ามาในประเทศไทย แต่กลไกรัฐมันยังอยู่เหมือนเดิมฮะกลไกรัฐนั่นแหละครับสำคัญมากมันยังเป็นอันเดิม มันมาจากกฎหมายของรัฐธรรมนูญที่เขียนออกมานะกลไกรัฐจึง ผิดเพี้ยนอย่างนี้เพราะรัฐธรรมนูญของเราเป็นรัฐธรรมนูญประเภทที่ ถูกครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่ง จึงเป็นรัฐธรรมนูญที่เรียกว่า ควรจะโมฆะไม่ควรจะเรียกทั้งรัฐธรรมนูญนะเพราะมันผิดครึ่งหนึ่งอ่ะ ถูกแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะแต่ที่เขา ก็หลอกให้ประชาชนไป ทำประชา ประชา อะไรประชามติ ให้รับรัฐธรรมนูญท่านก็ไปหลงเลือกกันไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนั่นแค่มันสิบหกล้านเสียงได้ประมาณนั้น แต่ที่นี่ประชาชนจะ ใช้สิทธิ์ของประชาชน ซึ่งมีสี่สิบล้านเสียง นั่นแหละครับจะทำการประกาศเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนทั้งหมดเป็นสี่แพลตฟอร์มไอ้สี่แพลตฟอร์มเนี่ยเรียกว่า The Super Standard Thailand เป็น standard หรือเป็นมาตรฐานใหม่ที่สูงดีกว่ายุโรปและอเมริกา เราก้าวล้ำกว่า นะครับเอาละ ก้าวหน้าก้าวล้ำอย่างไรก็เชิญเข้าดูคลิปของแอปเป็นตอนไปดังนั้นขอเชิญท่านที่มีบัตรประชาชนทุกท่านนะครับ ท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันหนึ่งท่านก็ต้องเอาบัตรประชาชนนั้นไปเลือกโจรที่สุดเบอร์นั้นเบอร์นี้อยู่ดี ท่านก็เสียเวลาเดินทางไปเลือกโจรที่สุด แล้วก็ไม่ได้อะไรประเทศก็เละเหมือนเดิมเขาก็เล่นเกมการเมืองกันต่อไปอยู่ในวงจรเก่าต่อไป เพราะฉะนั้นมัน ไม่เกิดประโยชน์มันควรจะพอได้แล้ว ต่อไปควรจะเลือกตัวท่านเอง นะต่อไปนี้เลือกตัวเอง นะครับ เลือกตัวเองเพื่อเป็นประมุขฝ่ายปกครอง แบบนี้ต่างหาก ท่านจึงจะ เป็นทั้งรัฐบาลไปในตัว นะไปตลอดชีวิตเลยเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยไม่ต้องมาเลือกตั้งอีกแล้วเลือกตัวเองทีเดียวเป็นรัฐบาลตลอดชีวิต แต่มีทุนสำรองอีกคนละ หกล้านถึงสิบหกล้าน แบบนี้มั่งคั่งแน่นอนไม่ใช่คนจนแล้วท่านหลุดพ้นจากคนจน ด้วยการเลือก จำไว้ว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันใช้บัตรประชาชน ภายในสิบห้าวัน เกมเช้งเปลี่ยน กลุ่มมีอำนาจเปลี่ยน เกิดยุคใหม่เกิดประเทศไทยใหม่ ก็ด้วยบัตรประชาชน อันเดียวกันท่านก็ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละครับ มาสั่งเส้นทางใหม่โดยเลือกตัวเองและตัวท่านนี่แหละจะไปเป็นรัฐบาลเอง เหมือนท่านไปเลือกพวกพรรคการเมืองพวกพรรคการเมืองก็ไปเป็นรัฐบาล แต่คราวนี้แทนที่จะไปเลือกพวกเดิมๆที่ท่านเคยเลือก ท่านไม่เลือกมันเลือกตัวเองเมื่อเลือกตัวท่านเอง ตัวท่านก็เป็นรัฐบาล เพราะที่นี่จะกำหนดให้ ประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชนเป็นลูกบ้านและบ้านแต่ละหลังเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองครอบครัวไทยมหาอำนาจ ถือว่าเป็นพรรคใหญ่ที่สุดมีเสียงสมบูรณ์อยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ให้ลูกบ้านยืนยันตัวตนว่า เอาแบบนี้นะเอาแนวนี้นะเอาการปกครองแบบนี้ ของ แนวไอเดียของพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งแอดธรรมาธิปไตยผู้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยได้ออกแบบ ระบบระบอบการปกครองใหม่ไว้ให้ แล้วก็เตรียมคณะ ผู้ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง เพื่อดำเนินการ นะเป็น ทีมงานดำเนินการเปลี่ยนถ่ายประเทศสองปี ท่านก็จะได้ประเทศไทยใหม่นั่นเอง ดังนั้นประชาชนที่มีบัตรประชาชน ท่านกำลังดีใจที่จะได้เลือกตั้งผมทราบผมรู้ ผมเข้าใจว่าท่านดีใจกันเพราะว่ารัฐบาลตู่อยู่มาแปดปีนี่แบบโอ้โห นะทุกคนก็เบื่อเอื่อมละอา พอได้เลือกตั้งก็ดีใจกันใหญ่เลย แต่ผมมาเบรกผมมาเบรกบอกว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งดีใจ เพราะสิ่งที่เราดีใจแล้วจะไปเลือกไปทำนะมันก็วนอยู่ในวงจรเก่านั่นเอง เราไม่ควรที่อยู่ในวงจรเก่าอีกต่อไปแล้วจำเป็นต้องยกเลิกลบทิ้งประเทศไทยตัวปลอม นะเราไม่ต้องการติดอยู่ในเขาวงกตและแช่อยู่ในวงจรน้ำเน่าอุบาทของประเทศไทย นะที่เป็นมาเฟียสีเทาทั้งหลายอยู่ทั้งในวงการข้าราชการอยู่ในทั้งการทหารอยู่ในทั้งนักการเมือง เราอยู่กันแบบอย่างนี้มานานมันจำเป็นที่จะต้องยกเลิกแล้วครับเพราะว่าประชาชนไม่ได้อะไรมีแต่เสียเปรียบเสียโอกาส ต้องรีบทำให้ประชาชนแข็งแกร่งยิ่งใหญ่จึงจะถูกหลักถูกวิชา เพราะฉะนั้นที่นี่ กำหนดให้ประชาชน แข็งแกร่งเลยมีทุนสำรองคนละ หกล้านถึงสิบหกล้าน ท่านจะเป็นนักลงทุนเป็นลงทุนต่างประเทศ แปดล้านท่านไปลงทุนต่างประเทศอีกแปดล้านลงทุนในประเทศเป็นแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นที่นี่มีความมั่งคั่งยิ่งใหญ่ สำคัญจำเป็น อย่างยิ่งที่ทุกบัตรประชาชนนั้นจะต้องเรียนรู้ คลิปของแอดธรรมาธิปไตยนั่นเองเพื่อเกิดเป็นโสดาบันธิปไตย แล้วเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ปกครองประเทศเองด้วยตัวท่านเอง ตนเป็นที่พึ่งตนตัวเองปกครองประเทศได้ดีกว่าทุกพรรคการเมือง นะท่านทำให้พรรคการเมืองโชว์ให้พรรคการเมืองดูว่าท่านปกครองประเทศได้ดียอดเยี่ยมอย่างไรขอเชิญทุกท่านที่มีบัตรประชาชน ประกาศตัวประกาศตนปกครองตัวเองครับ โดยการสั่งซื้อกล่องของขวัญธิปไตยของแอดธรรมาธิปไตย ในนั้นมีใบแสดงเจตจำนง แล้วท่านก็บัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงแล้วส่งมาใน ตำบลของท่านตำบลท่านก็จะไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ เมื่อจัดตั้งแล้ว ก็จะรวบรวมใบแสดงเจตจำนงของแต่ละหมู่บ้านส่งไปยังขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงที่รัฐสภา เท่านั้นรัฐธรรมนูญปีหกสิบตก ตกไปเลยฮะจบยุคจบสมัย การเลือกตั้งเลือกตั้งก็ไม่ต้องมี เป็นแบบนี้ฮะ เพราะเสียงมาถึงสี่สิบล้านเสียง นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เอาละคลิปแรกนี้ก็แนะนำ ให้เห็นภาพว่าท่านอยู่ในห้องครัวมีกินแน่นอนเพราะฉะนั้นที่นี่คือประชาธิปไตยชั้นสูงที่ท่าน อิ่มหมีพีมัน นะฮะดีกว่าท่านไปเลือก ประชาธิปไตยปลอมๆที่ประเทศใช้มาเก้าสิบปีโดยการไปเลือกตั้งพรรคการเมืองเลือกตั้งสสต่างๆเมื่อเลือกไปแล้วท่านก็อยู่อดอยากเหมือนเดิม อยู่อดอยากเหมือนเดิมที่ท่านเคยอยู่มานั่นแหละครับ แต่ถ้าเลือกตัวท่านเอง ท่านจะได้ประชาธิปไตยชั้นสูงที่อิ่มมีพีมัน มีทุนสำรองคนละหกล้านถึงสิบหกล้าน เป็นแบบนี้ ถามว่าเงินมาจากไหนเงินเป็นทางเทคนิคนะฮะท่านก็ไปเข้าดูรายการเงินแล้วกันเป็นเงินทางเทคนิค ถ้าท่านใช้เทคนิค ใช้อำนาจอธิปไตยแบบมีเทคนิคมีศิลปะที่จะใช้อะ เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยอย่างเป็นศิลปะ เมื่อใช้ไปแล้ว ไม่มีใครเสียชีวิตไม่มีความรุนแรงไม่มีความวุ่นวายของบ้านเมือง นะมีแต่ความสง่างาม ที่ต้องโชว์ตัวเปิดตัวต่อเวทีโลกเลยคนไทย เลือกเส้นทางรถสองของแอดธรรมธิปไตยเพื่อ แสดงให้ชาวโลกได้ดูได้เห็นว่าการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย มันไม่ได้ ฆ่ากันตาย ปรากฏว่ามันสง่างามสวยงาม เพราะประชาชนตัดสินใจเลือกกันทั้งประเทศเลย นะทีนี้การที่จะตัดสินใจเลือกทั้งประเทศสร้างบรรยากาศให้คน ตื่นตัวกันอะตื่นตัวกันพร้อมใจกันก็โดยการติดธงธรรมาธิปไตยนะครับหรือธงประชาธิปไตยเป็นระบอบปกครองใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเอง ติดทั่วบ้านทั่วเมืองฮะธงอันนี้นะฮะ เรียกว่าต่อไปจะเป็นธงชาติลำดับต่อไปนั่นเองนะประกาศได้เลย หรือจะพูดเป็น ตรงๆให้เข้าใจง่ายคือ ระหว่างเลือกประเทศไทยตัวปลอม ที่ท่านต้องไปเลือกสสพรรคเมืองเนี่ย กับเลือกประเทศไทยตัวจริงที่ท่านเลือกตัวเอง ท่านว่าอันไหนมันสมควรที่จะกระทำ นะ เลือกตัวเอง ดีกว่าไปเลือกสสทั้งหลาย เลือกตัวเอง จึงจะพบประเทศไทย ตัวจริงแต่ถ้าเลือกสสพรรคเมือง ท่านก็จะพบประเทศไทยตัวปลอมและแช่อยู่ในน้ำเน่าแล้วก็เดินวนอยู่ในเขาวงกตของตัวเองที่สร้างขึ้นมา โดยตัวเองไม่รู้ตัวหาทางออกไม่เจอ ท่านก็จะอยู่ในสภาพแบบนั้นต่อไปอีก แต่ถ้าเลือกตัวเองเมื่อไหร่ ได้ประเทศไทยตัวจริงพบประเทศไทยตัวจริง และมีทุนสำรองที่จะไปลุยไปเป็นนักธุรกิจ ในประเทศต่างๆเป็นเจ้าเมืองของประเทศต่างๆเพราะจะท่านต้องสร้างเมืองเลยนะครับ ในเงินทุนสำรองที่กำหนดไปเนี่ย ท่านต้องสร้างเมืองเลยนะครับคนละแปดล้านไปลงใน ประเทศต่างๆแล้วอาจจะมีชาติสมาชิก สักสี่สิบประเทศ น่าจะเป็นไปได้สี่สิบประเทศ นะ เงินแปดล้าน สี่สิบประเทศ ก็เป็นสิบหกล้านล้าน น่าจะเป็นเงินประมาณสิบหกล้านล้านเข้าไปในประเทศนั้น ในสี่สิบประเทศ เงินคนไทยสิบหกล้านนี่สร้างเมืองได้เลยฮะ แน่นอนเราสร้างเมืองสิบเมือง นะ สร้างเมืองสิบเมือง เมืองละ หนึ่งล้านล้านกว่า มันก็สร้างได้อยู่แล้ว เพราะนั้นคนไทยจะกลายเป็นนักธุรกิจ นักลงทุน ดังนั้นทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะใช้ อำนาจอธิปไตยกับเม็ดเงินนี้ นั่นคือเรื่อง ใหม่ที่ก้าวหน้าก้าวล้ำ ที่คนไทยทุกคน ต้องคิดทบทวนใหม่ต้องนั่งดูคลิปของแอดด่วนเลยเพื่อจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันสมาธิปไตยแล้วก็ ไปเป็นผู้ปกครอง ปกครองทั้งตนเองภายในประเทศและเป็นผู้ไปปกครองทั้งต่างประเทศ ซึ่งชาติต่างๆเขาจะสมัคร ด้วยเงื่อนไขที่เราจะเสนอ และเขาจะยินดีพอใจที่จะสมัคร เป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเองที่ทำการซื้อขายกันแบบใหม่ ซื้อขายแบบกัลยาณมิตรนั่นเอง นี่คือตัวตนประเทศไทยแท้จริงที่จะประกาศต่อเวทีโลก เพียงแค่ประชาชนใช้บัตรประชาชน เลือกตัวเองเท่านั้นเองไม่ไปเลือกพรรคการเมืองใดอีกแล้ว จบยุคพรรคการเมือง กลายเป็นยุคประชาชนฟูเฟื่องขึ้นมา ทำหน้าที่เป็นตัวรัฐบาลบริหารประเทศเอง อย่างสง่างามและสวยงาม ความขัดแย้งแทบไม่มีเลยเพราะไม่มีพรรคฝ่ายค้านมีแต่ความ อ่าไม่ใช่ขัดแย้งเป็นความเห็นที่ต่างกัน ในในแต่ละเรื่อง ไอ้ความเห็นต่างกันนี่คุยกันได้คุยกันจบใน สภาต่างๆสภาที่ต้องคุยกัน อาจจะไม่ออกมานอกสภาไม่มีการเล่นเกมการเมืองกันเหมือนอย่างปัจจุบันนี้มันเล่นเกมการเมืองกัน เป็นธุรกิจการเมืองนั่นเองเพราะฉะนั้นประชาชน ไม่เกี่ยว มันมันเป็นเรื่องของนักการเมืองเขาจะคุยกันต่อรองกัน นะเพราะฉะนั้นประชาชนไม่เกี่ยว เมื่อประชาชนไม่เกี่ยวประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับดังนั้นประชาชนเป็นสารตั้งต้นแรกที่จะให้ใครเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่เอาเลยทั้งระบบมันเลย ลบทิ้งมันเลยเลิกใช้ประกาศ มาใช้ระบบระบบใหม่ของแอธรรมใจซึ่งออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เข้าเรียนรู้ แล้วก็ส่งไปแสดงเจตจำนงยืนยันว่ามีเจตจำนงที่จะ ปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง นะอย่างเงี้ยจึงจะเป็นการใช้บัตรประชาชน สมคุณค่าสมราคา ที่ท่านมีบัตรประชาชน ดีกว่าไปเลือกโจรดีสูตรแบบเดิมๆที่ท่านเลือก ท่านก็ไม่ได้อะไร ไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศ ถือว่าไม่ตอบแทนคุณแผ่นดิน ถือว่าเป็นการซ้ำเติมประเทศประเทศที่แย่อยู่แล้วจึงไปเลือกผู้พรรคการเมืองมาซ้ำเติมประเทศไทย แล้วก็อยู่ในระบบระบบเก่า ที่ตัวประเทศก็แย่อยู่แล้ว ยังจะให้ระบบระบบเก่ามันรันเครื่องแล้วกระทำให้ประเทศมันแย่ลงไป อย่าได้ทำสืบต่ออีกไปเลยของเก่า มีหน้าที่อย่างเดียวคือโละทิ้งหมดเลย แล้วเริ่มต้นใหม่จึงจะพบประเทศไทยตัวจริง และถือว่าเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดที่ทุกคนเกิดมา ท่านได้ตอบแทนคุณแผ่นดินหรือยัง นี่คือโอกาสครับ เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำให้ทุกคน ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการเลือกตัวท่านเองไปเป็นรัฐบาลตลอดกาล เพราะท่านจะบริหารประเทศได้อย่างดีกว่าพรรคการเมืองทั้งหลาย นั่นคือครรลองที่ถูกต้องนั่นเอง ผมขอ ส่งเสริมให้ทุกท่านเลือกตัวเองครับ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับท่าน คลิปแรกนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมดูคลิปอื่นต่อไปเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยนะครับ ซึ่งมีมูลค่า และสำคัญมากที่ท่านต้องใช้ต้องกระทำต้องแสดงออก บัดนี้ถึงเวลาใช้บัตรประชาชนปฏิวัติประเทศแล้วครับ ไม่ใช้รถถังครับ แล้วทหารก็จะมาสนับสนุนเอง เพราะทหารยืนยันแล้วว่า เลือกอยู่ข้างประชาชนสนับสนุนประชาชนที่มีเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นประชาชนก็รีบส่งมาเลยครับให้มันทะลุสี่สิบล้านใบ ทหารก็จะมาหนุนเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ประชาชน ลงไม้ลงมือปฏิวัติประเทศด้วยบัตรประชาชนได้แล้ว ซึ่งสง่างามสวยงาม นะครับ ผมแอดธรรมนุไตยอาสาเป็นผู้นำ ก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับ เป็นผู้นำพาประเทศไปสู่การเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เลย เพราะฉะนั้นผมแอดธรรมนุไตยยินดีต้อนรับท่านครับขอเชิญดูคลิปอื่นๆไปตอนไปครับ สวัสดีครับ